โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย จะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็นตอนที่ สองร้อยสิบหก ถึงตอนที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับผมใกล้จะถึงตอนล่าสุดแล้วนะฮะเหลืออีกประมาณ สิบ กว่าตอนก็ถึงตอนล่าสุดแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลย ตอนที่ สองร้อยสิบหก หลังจากที่ทุกการโจมตีของนิกายหลิวเซียน ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้เลย มันก็มาถึงตาพระเอกแล้ว ที่จะต้องเอาคืนบ้าง โดยพระเอกก็ได้ทำการใช้เทคนิคลับของเขา ที่ได้มาจากเมืองหลวงโบราณก่อนหน้านี้ทำการโจมตีใส่คนจากนิกายหลิวเซียนไป มันจึงทำให้เขาที่ไม่สามารถรับการโจมตีของพระเอกได้ จึงได้ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปเต็มๆ ตายหากันไปสามคนแล้ว ซึ่งมันก็ยังดีที่มีสองคน ก็คือท่านผู้โสสูงสุด และก็องค์ชายหลิวเซียน ที่ยังสามารถหลุดรอดออกจากการโจมตีของพระเอกได้ ซึ่งพวกเขานั้นก็ยังคิดว่า ถ้าเกิดว่าพวกข้านั้นรอดออกไปแล้ว รับรองว่าจะกลับมาเอาคืนเจ้าแน่นอน แต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิด เพราะพระเอกคงไม่ปล่อยออกไปง่ายๆเป็นแน่ ก่อนที่พระเอกจะใช้เทคนิคพลังของเขาอีกครั้งทำการกักขังองค์ชายหลิวเซียนเอาไว้ทำการระเบิดจนร่างของเขาแหลกสลายตายคาที่ลงไปอีกคน จนทำให้องค์ชายทั้งสองที่ได้เห็นองค์ชายหลิวเซียน คู่คิดคู่แค้นและก็เพื่อนของพวกเขาเหมือนกัน ที่ได้ตายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ จากการโจมตีของพระเอกไป มันก็ทำให้พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก ว่าพระเอกนั้นฆ่าองค์ชายหลิวเซียนไปอย่างนั้นแล้วเหรอ ก่อนที่พระเอกจะได้ทำการจัดการท่านอาวุโสสูงสุดของนิกายหลิวเซียนไปอีกคน โดยพลังดาบโบราณของเขา แทงเข้าไปทะลุกลางลำตัวเต็มๆ จนตายคาที่ลงไปได้ในที่สุด และท้ายที่สุดแล้ว พระเอกก็สามารถจัดการทุกคนที่คิดจะต่อต้านเขา รวมถึงคนจากนิกายหลิวเซียน ลงไปทั้งหมดทุกคนได้ ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เป่าประกาศบอกแก่กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่าการตายของคนจากนิกายหลิวเซียน ว่าเป็นฝีมือของข้าเอง ถ้าเกิดว่าจะมาเอาผิดข้าหรือว่าล้างแค้นข้าก็มาหาที่ข้าคนเดียว คนอื่นไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใด และเมื่อทุกคนนั้นได้ยินเช่นนี้แล้ว องค์ชายเล่งหูก็ถึงกับตัดพ้อแทนพระเอก ที่พระเอกนั้นทำแบบนี้ รับรองว่าอาณาจักรใหญ่ชวนโจจะไม่ปล่อยพระเอกไปแน่นอน ก่อนที่องค์ชายทั้งสองจะรีบหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกัน เพราะว่าพระเอกนั้นแข็งแกร่งเกินไป ถ้าเกิดว่าคิดที่จัดการกับพระเอกแล้วก็ รับรองว่าพวกเขาก็คงไม่สามารถรับมือพระเอกได้แน่นอน เอาชีวิตไปเสี่ยงเปล่าๆ พวกเขาทั้งสองจึงได้ออกไปจากที่นี่ในทันที แถมธาตุดำที่ได้เห็นพลังของพระเอกแล้ว รวมถึงปรมาจารย์ทั้งสี่ที่มาที่นี่ เขานั้นก็ถึงกับยอมยอมไปก่อน เพราะถ้าเกิดว่าลงมือในตอนนี้ รับรองว่าปรมาจารย์ทั้งสี่ก็คงไม่ปล่อยพระเอกไปง่ายๆเป็นแน่พวกเขานั้นจึงคิดว่าไม่สามารถจัดการพระเอกได้ในวันนี้ก่อนที่เขานั้นจะออกไปจากที่นี่และรับรองได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเผลอน่ะจะถูกข้าจัดการแน่นอนและเมื่อทุกคนรวมถึงปรมาจารย์ทั้งสี่ที่รู้สึกว่าเขานั้นก็เอ็นดูพระเอกมากและก็เป็นห่วงพระเอกมากเหมือนกันคอยสนับสนุนพระเอกอยู่ห่างพวกเขาที่ได้รู้ว่าพระเอกได้ชนะการประลองเป็นแชมป์ในการประลองในครั้งนี้รวมถึงได้รับทักษะสมบัติต่างๆมากมายของเมืองหลวงโบราณแล้วพวกเขานั้นก็ถึงกับเป็นห่วงพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะถ้าเป็นแบบนี้รับรองว่าคนจากอาณาจักรใหญ่ชวนโจจะไม่ปล่อยพระเอกไปง่ายๆแน่นอนพวกมันจะต้องตามมาจัดการกับพระเอกนำเอาสมบัติล้ำค่าของพระเอกไปเป็นแน่พวกเขานั้นจึงคิดว่าจะต้องหาวิธีเพื่อช่วยพระเอกให้จงได้ไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็รับรองว่าฉินเฉินจะถูกคนพวกนั้นไล่ล่าตามเล่นงานฆ่าทิ้งแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปพักก่อนและค่อยหาวิธีแก้ไขเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่าจะรับมือยังไงแต่ทว่าพวกเขานั้นก็พอที่จะมีวิธีเหมือนกันซึ่งพระเอกที่ได้กลับมาที่พักของเขาเขานั้นก็ได้เริ่มดูดซับพลังดาบของเขาที่ได้มาใหม่ซึ่งผลลัพธ์ในการดูดซับพลังของเอกในครั้งนี้มันก็ออกมาดีมากแต่พลังของเขาในตอนนี้มันยังไม่มากพอเพราะถ้าเกิดว่าเขาสามารถทะลุพลังไปถึงระดับเจ็ดได้มันก็เป็นพลังจิตนั่นเองเขาจะสามารถหาวิธีฝึกฝนได้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้แน่นอนเขานั้นจึงคิดว่าจะต้องเดินทางออกไปนอกสถานที่เพื่อไปฝึกฝนร่างกายของเขาพลังจิตของเขาพลังสายเลือดรวมถึงพลังในร่างกายศิลปะการต่อสู้ให้แข็งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาหาปรมาจารย์ทั้งสี่ตามที่พวกเขาได้นัดกันไว้เพื่อที่พวกเขานั้นจะปรึกษาหารือหาวิธีทางแก้ปัญหาช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหวังชี่หมิงหรือว่าพระเอกทั้งสองคนที่ได้รับสมบัติมารับรองว่าคนจากอาณาจักรชวนโจจะกลับมาเล่นงานทั้งสองคนแน่นอนเพื่อขโมยสมบัติของเมืองโบกโบราณออกไปจากพวกเขานั่นเองซึ่งท่านอาวุโสจากสารายาเขานั้นก็ได้มาหาพระเอกเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกให้เขารวมการปรุงยาสาราซาต้าเกิดของเขาในการแข่งขันในครั้งนี้เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นยอมร่วมมือแล้วล่ะก็รับรองว่าคนจากสารายาต้าเกิดนั้นจะช่วยพระเอกอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะว่าพระเอกนั้นก็เป็นหนึ่งในคนของสารายาต้าเกิดนั่นเองคนจากอาณาจักรใหญ่ไม่มีทางที่จะกล้ามาทำอะไรเจ้าแน่นอนซึ่งพระเอกที่ได้ยินแบบนี้เขานั้นก็รู้สึกสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะเนื่องด้วยถ้าเกิดเป็นตัวเขาเองแล้วล่ะก็ รับรองว่าจะสามารถรับมือกับคนพวกนั้นได้อย่างสบายแต่ว่าในตอนนี้มันมีหวังชีมิงที่เป็นศิษย์ของเขาด้วยถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นยอมเข้าร่วมมือแล้วล่ะก็เขาก็จะสามารถช่วยหวังชีมิงได้อีกเช่นกันพระเอกจึงได้ยอมรับในข้อเสนอในครั้งนี้ไปซึ่งท่านอุโซจากศาลายาต้าเก๋อก็ได้บอกให้พระเอกนั้นมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่วันพรุ่งนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วเขานั้นจะต้องฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นและก็เข้าร่วมการทดสอบในการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกกับท่านอุโสจากศาลายาต้าเก๋อว่าการเดินทางของเขาก็คงต้องแยกออกไปจากคนอื่นๆเพราะเนื่องด้วยที่คนจากอาณาจักรใหญ่ชวนโจหมายหัวไว้เขาเพียงแค่คนเดียวถ้าเกิดว่าเดินทางร่วมกันไปกับทุกคนรับรองว่าทุกคนอาจจะเป็นอันตรายแน่นอนซึ่งมันก็ทำให้ท่านอุโสจากศาลายาต้าเก๋อนั้นถึงเขานั้นจะเป็นห่วงพระเอกมากแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นตัดสินใจแล้วเขานั้นจึงไม่สามารถขัดใจพระเอกได้ก็เลยได้ตอบตกลงรับข้อเสนอในครั้งนี้ไปหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกไปจากที่นี่ในทันทีเพื่อกลับไปที่อาณาจักรต้าฉีก่อนนั่นเองภาพก็ตัดมาทางฝั่งของนิกายอมตะก็คือนิกายหลิวเซียนที่พระเอกนั้นจัดการเล่นงานคนของเขาตายไปหลายคนหลังจากที่พวกเขานั้นได้รู้ว่าคนของเขาถูกจัดการไปอย่างอเนจอนาถจากอเด็กฉินเฉินพวกเขานั้นก็รู้สึกแค้นไปอย่างมากได้สั่งคนของพวกเขาออกไปไล่ล่าจัดการพระเอกให้ได้ในทันทีเพื่อเป็นการแก้แค้นและก็เอาสมบัติอันล้ำค่าจากพระเอกนั้นกลับมาให้จงได้มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนจากนิกายอมตะมันก็ยังมีคนจากอาณาจักรใหญ่ชวนโจนิกายอื่นๆที่พวกเขานั้นก็แค้นพระเอกมากที่พระเอกนั้นไปจัดการคนของเขาพวกเขานั้นก็ได้ส่งคนไปไล่ล่าจัดการกับพระเอกให้ได้เหมือนกันโดยไม่ว่าจะเป็นคนจากอาณาจักรใหญ่คนจากอาณาจักรเล็กก็คือนิกายหลิวเซียนพวกเขานั้นก็แค้นพระเอกมากที่พระเอกนั้นไปฆ่าเจ้านิกายของพวกเขาก็คือเจ้านิกายที่พระเอกนั้นจัดการไปก่อนหน้านี้ด้วยพลังของแม่พระเอกนั่นเองพวกเขานั้นก็รู้สึกแค้นพระเอกมากก็พยายามไล่ล่าตามจัดการพระเอกให้ได้เหมือนกันโดยที่พวกเขานั้นก็อยากที่ได้สมบัติอันล้ำค่าจากพระเอกกลับมาเหมือนกันซึ่งในตอนนี้พระเอกนั้นก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วล่ะสิครับเพราะมีคนจากอาณาจักรใหญ่รวมถึงคนจากอาณาจักรนิกายกุยเซียนก็ไล่ล่าตามจับการกับพระเอกให้ได้เหมือนกันก็คือแค้นพระเอกมากมึงเก่งเกินไปใช่ไหมรับรองว่าวันนี้มึงจะไม่รอดออกไปจากที่นี่แน่นอนไอเด็กชิ้นเฉินและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของพระเอกซึ่งพระเอกนั้นก็รู้ว่าในตอนนี้มันมีคนไล่ตามเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันพระเอกนั้นจึงได้วางกับดักเอาไว้เพื่อรอจัดการคนพวกนั้นนั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็ได้เพียงแค่เฝ้ารอรอให้คนพวกนั้นตามเข้ามาจนถึงและท้ายที่สุดแล้วระยะเวลาไม่นานคนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมา และเขานั้นก็ไม่ได้ใช่ใครที่ไหนก็คือทาสดำที่ตามพระเอกมาเรื่อยๆเหมือนกันเพื่อมาเอาของที่พระเอกนั้นขโมยจากเขาไปโดยพระเอกนั้นก็ไม่ได้ขโมยนะฮะพระเอกนั้นประมูลมาได้มันก็คือเปลวไฟเพลิงโลหิตของเขานั่นเองและเมื่อทาสดำนั้นตามพระเอกมาถึงเขานั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้นนำของที่ขโมยยอมจำนนต่อข้าซะดีๆเดี๋ยวข้านะจะไว้ชีวิตเจ้าเองแต่ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นไม่ยอมข้าวันนี้แหละจะทรมานเจ้าให้ตายอย่างช้าๆแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมเรื่องไม่คาดคิดที่เขานั้นไม่เคยคิดมันก็ได้เกิดขึ้นจนได้พอพระเอกได้เปิดใช้บาเรียพลังเป็นกับดักขังธนุโสทาสดำคนนี้เอาไว้จนทำให้เขานั้นก็รู้สึกตกใจมากเพราะถูกขังไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองก่อนที่พระเอกจะใช้โอกาสนี้ทำการใช้พลังของเขาโจมตีทาสดำไปแบบรัวโดยทาสดำที่ถูกการโจมตีของพระเอกเขานั้นก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ทำได้เพียงแค่ป้องกันการโจมตีเอาไว้เท่านั้นแต่ถึงการโจมตีของพระเอกนั้นมันจะรุนแรงแต่ว่าพลังของทาสดำมันแข็งแกร่งกว่าพระเอกมากอยู่ในระดับบรรพชนขั้นสุดท้ายแล้วจึงทำให้การโจมตีของพระเอกนั้นไม่สามารถเจาะทะลุการป้องกันของทาสดำได้เลยแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ทาสดำก็ยังคิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วล่ะก็การป้องกันของเขามันก็คงอ่อนไปอย่างแน่นอนและท้ายที่สุดจะโดนเด็กคนนี้โจมตีเป็นแน่เพราะถึงการโจมตีนั้นมันจะไม่รุนแรงแต่ถ้าเกิดว่าถูกโจมตีไปแบบเรื่อยๆเขานั้นก็คงไม่รับไม่ไหวแน่ทาสดำจึงได้นำเอาน้ำเต้าแมลงพิษของเขาออกมานำแมลงพิษจำนวนมากเขาโจมตีพระเอกไปเพื่อทำการจัดการกับพระเอกแทนจนพระเอกที่เห็นก็ถึงกับตกใจมากเพราะเนื่องด้วยแมลงพิษนี้เป็นสัตว์ในตำนานที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากถึงแม้เขานั้นจะพยายามที่โจมตีมันเข้าไปก็ยังไม่สามารถโจมตีมันได้จนพระเอกนั้นก็ถึงกับได้ทำการนำเพลิงวิญญาณของเขาออกมาเพื่อจัดการมันอีกครั้งซึ่งมันก็ทำให้ทาสดำที่ได้เห็นพระเอกนั้นสามารถใช้พลังเพลิงวิญญาณได้เขานั้นก็ถึงกับเวิร์ไปเลยสิครับเพราะเนื่องด้วยขนาดตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถหาวิธีเปิดใช้งานมันได้เลยแต่ทำไมไอเด็กคนนี้ถึงสามารถทำมันได้มันเป็นไปได้ยังไงกันแต่ถึงพระเอกนั้นจะนำพลังเพลิงวิญญาณออกมาโจมตีแมลงพิษพวกนี้มันก็ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้อยู่ดีเพราะมันสามารถดูดซับพลังของพระเอกได้หมดนั่นเองจนทำให้ท่านอุโสธาตุดำก็ถึงกับมีความมั่นใจเลยสิครับว่ายังไงเจ้าน่ะก็ไม่สามารถที่ทำอะไรมันได้หรอกเพราะว่าแมลงหนอนไฟของข้าตัวนี้มันสามารถดูดพลังวิญญาณได้หมดยังไงล่ะถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะยอมจำนนต่อข้ารับรองว่าเจ้าน่ะข้าน่ะจะไว้ชีวิตเจ้าแน่นอนแต่เมื่อพระเอกไม่ยอมท่านอุโสจึงได้ทำการเปิดพลังของเขามันก็เป็นพลังที่รุนแรงมากยิ่งกว่าเดิมโจมตีเข้าใส่พระเอกไปเป็นแมลงพิษขั้นสุดยอดแต่ทว่าเมื่อพระเอกนั้นไม่สามารถโจมตีมันได้เขานั้นก็ถึงกับได้นำเอาพลังสายเลือดสายฟ้าของเขาออกมาอีกครั้งทำการโจมตีหนอนไฟตัวนี้ไป และมันก็ได้ผลจริงๆเพราะเนื่องด้วยหนอนไฟนี้หลังจากที่ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแล้วมันก็ถูกพระเอกควบคุมลงไปได้ในที่สุดซึ่งมันก็ทำให้ทาสดำก็ถึงกับรู้สึกสงสัยแล้วสิครับว่าเป็นไปได้ยังไงกันที่หนอนของเขาถูกพระเอกนั้นควบคุมไปแล้วทำไมพลังสายเลือดสายฟ้าของเด็กคนนี้ถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้กันซึ่งพระเอกที่สามารถควบคุมหนอนไฟวิญญาณได้แล้วเขานั้นก็ใช้หนอนไฟวิญญาณพวกนี้เข้าโจมตีท่านโซธาตุดำไปซึ่งมันก็ทำให้ท่านโซธาตุดำก็ถึงกับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นขโมยหนอนวิญญาณของเขาไปแล้วแถมยังเอาหนอนไฟวิญญาณมาโจมตีเขาอีกจนทำให้ธาตุดำที่รู้สึกว่าเขานั้นไม่สามารถสู้พระเอกได้แน่เขานั้นก็ถึงกับร้องขอชีวิตพระเอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเจ้านะยอมไว้ชีวิตข้าข้าจะยอมบอกว่าพลังเปลวไฟวิญญาณและก็สมบัติมากมายข้ามันเอามาจากที่ไหนเพราะมันก็ยังมีสมบัติมากมายที่ข้าน่ะไม่สามารถนำมันออกมาได้ยังไงล่ะและสถานที่แห่งนั้นมันก็คือบ่อบึงมรณะในราชวงศ์ต้าเว่ยแต่สถานที่แห่งนั้นมันจะเป็นสถานที่ที่อันตรายมากๆอยู่ติดกับพรมแดนระหว่างราชวงศ์เว่ยและก็ราชวงศ์ชวนโจก่อนที่เขานั้นจะได้นำเอาแผนที่ออกมาเพื่อยืนยันความจริงใจต่อพระเอกไป ว่าสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องจริงไม่โกหกแน่นอนจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินก็รู้สึกมีความสนใจขึ้นมาในทันทีแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อใจอะไรมากขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไปรับรองว่าท่านโสธาตุดำจะต้องจัดการเขาแน่นอนพระเอกจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับทาสดำอีกข้อว่าถ้าเกิดว่ายอมมอบน้ำเต้านั้นมารับรองว่าจะยอมปล่อยไปจริงๆซึ่งทาสดำที่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเขานั้นจึงได้ยอมทำตามที่พระเอกขอไปจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็ได้ยอมปล่อยทาสดำออกไปโดยที่ไม่ได้คิดที่ทำร้ายทาสดำเลยซึ่งทาสดำก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกที่ไว้ชีวิตเขาในครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีบุญคุณรับรองว่าจะตอบแทนแน่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องแค้นก็คงจะไม่ปล่อยง่ายๆเหมือนกันจะกลับมาเอาคืนพระเอกอีกครั้งก่อนที่ทาสดำจะขอตัวลาออกไปซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ห้ามทาสดำเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าออกไปจากที่นี้รับรองว่าเจ้านะไม่ช้าก็ตายเพราะเนื่องด้วยที่น้ำเต้านี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากที่ทาสดำนั้นใช้พลังชีวิตของเขาในการหล่อเลี้ยงน้ำเต้านี้ส่งพลังวิญญาณไปให้แมลงหนอนไฟจึงทำให้ทาสดำนั้นมีพลังชีวิตที่ลดลงไปมากและเขานั้นจะมีชีวิตได้เพียงแค่อีกครึ่งปีเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้พระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทาสดำไปอีกครั้งว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ยอมติดตามเขาแล้วล่ะก็ รับรองว่าจะสามารถช่วยให้เจ้านั้นมีชีวิตต่อไปแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับพลังข้าจะสามารถช่วยให้เจ้านั้นขึ้นไปถึงระดับวีรชนได้เป็นแน่ ภายในครึ่งปีข้าสามารถทำได้แน่นอน ซึ่งข้อเสนอที่พระเอกนั้นยื่นให้ทาสดำก็คือให้ทาสดำมาเป็นผู้ติดตามของเขาคอยช่วยเหลือและก็รับใช้เขาเหมือนกัน และก็จบไปในตอนที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับก็กำลังจะสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตอนหน้าก็จะมาใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเหลืออีกประมาณ สิบ กว่าตอนนะครับผมก็จะถึงตอนล่าสุดแล้ว และถ้าเกิดว่าถึงตอนล่าสุดแล้ว รับรองว่าจะมีเรื่องใหม่มาสปอยให้ดูอย่างสนุกสนุกแน่นอนนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะโอเคนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ